ทำความรู้จัก Developer Option สำหรับ Developer Developer Option คือตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ใช้ในการช่วยพัฒนาแอป โดยใช้กำหนดลักษณะการทำงาน และใช้ในการ debug แอปได้ วิธีการเปิดสำหรับมือถือ Samsung ไปที่ Setting แล้วไปที่ About Phone ไปที่ Software Information แล้วกด Build Number ไปเรื่อยๆ เจ็ด ครั้ง จากนั้นปลดล็อกแล้วจะเจอ Developer Options ที่หน้า Setting แล้วพบว่า Option นั้นได้ถูกเปิดแล้ว ส่วนแบรนด์อื่นๆ อย่าง Xiaomi ไปที่การตั้งค่า เกี่ยวกับโทรศัพท์ หมายเลขบิล กดที่ Build Number เจ็ด ครั้งเช่นกัน แล้วการเปิด Developer Option ส่งผลอะไรต่อผู้ใช้บ้าง เนื่องจากมีเคสเรื่องแอปดูดเงิน ทำให้หลาย ๆ แอปการเงินมีการเช็คว่า User มีการเปิด Developer Option หรือไม่ ถ้าเปิดจะไม่ให้ User ใช้แอป และบอกวิธีให้ User ปิด Developer Option เช่นแอป True Money Function เบื้องต้นที่ Developer ใช้ ยู เอส บี Debugging ใช้ในการ build แอปลงเครื่อง เพื่อทดสอบแอปที่เราเขียน หลาย ๆ แอปจะไม่ให้ User เปิดอันนี้กันแอปดูดเงิน เช่น เอส ซี บี Easy กรุงศรี Time Show Tabs เหมาะกับการ demo ให้ทีมดู จะมีจุดขาวๆ แบบนี้ Show Layout Bounds เอาไว้ดู Margin Padding ในการจัดวาง Layout ของแอป สำหรับชาว Android Developer ใช้อันไหนกันบ้าง แนะนำกันได้นะ